อ่าเดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะคะที่แนวทาง
ทางรัฐบาลไทยก็เอา เอาไป
ของรัฐบาลไทย
จิบๆจักคู่สองคู่
ฮะ
เอาจักคู่สองคู่
เอาจะ
อ๋อก็ค่อยให้มาตามโค้งสุดท้ายอีกเนาะพ่อเนาะ
เออ เออ
อืม
แต่ว่ามีในใจแต่มันบ่พอคือเลขฝัน
แม่น
รัฐบาลไทยนะคะ รออีกสักครู่นะคะ อ่างวดที่ผ่านมานี่ ถือว่าเข่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
งวดที่ผ่านมาของรัฐบาลไทยของคุณพ่อนี่เข้าห้าหก
ให้56
ครับ
พ่อให้ 56
ค่ะ
ถ้าศูนย์มามาเพราะว่าจะเป็นหาหกหกหานะครับ
อา อ่า ศูนย์บ่มาก็คือ56
อืม
ครับ
พ่ออยู่ว่า
แต่พ่อบ่ได้ฝันเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะ
แต่ว่าพ่ออั่นฝันเกี่ยวอยู่เดะ พ่อ
ฝันว่าจังไงพ่อ
บ่
หั้นลืม เออ ฝันเกี่ยวรถไถน้อยตัวนั้นคือเก่า
อืมครับ
มันเป็น มันก็เป็น5995แหม
อืม
ครับอุ้ย
อ๋อห้าเก้า
แม่น
ก็สั่นในบนล่างเนาะพ่อ
จ้ะ
พ่อฝันว่าจักมันไปจั่งใดไป
เนาะ
อั่น เห็นมันนั่นน่ะอั่น
ครับ
พ่อบ่ บ่ได้จับโดนแล้วเดะ
ครับ
ห้าเก้า
ไปฝันเกี่ยว ไปฝันเห็นมันเถาะไป
เป็นทะเบียนรถเลยบ่ครับ
มันก็เป็นรถ อั่น แรง95นั่นแหม
อ๋อครับครับ
แต่ว่า พ่อ โอ๊ย บัดมา อั่น ให้ไปแล้ว
ครับ
มาคิดพ้อว่าฝันเห็นรถไถ
ค่ะพ่อ
ก็สั่นในบนล่างเนาะพ่อเนาะ
แม่นอีหลีว่ะก็ซั้นมัน ก็ซั้นสิถูกบนล่างพู้นแหล้ว
ครับ
อ่า พี่น้องสำหรับ
อืม
เอ่อแล้ววันนี้งวดนี้ฟันไปพ่อ
รัฐบาลไทยก็ รัฐบาลไทยนี่ เอาไปจิบๆก่อน
ครับแต่มีในใจบ่มันได้ฝันแม่นบ่พ่อ
มีในใจอยู่
ครับ ครับ
แต่ว่า
แสดงว่าคุณพ่อคำนวณมาไว้แล้ว
แต่ว่าคาดว่ามันสิเป็นลาง
ครับ
ค่ะ
พ่อเว้า
โอ้ล่างอย่างเดียวเลยบ่พ่อ
อ๋อ
คิดว่าสิเป็นลาง
อันนี้ก็เป็นคำนวณบ่ค่ะ
ครับ
แม่น
อืม ฝันละฝันละบ่คะพ่องวดนี้
มันนี่ล่ะ ความฝันนี่พ่อมัน มันฝันอยู่แต่มันน่ะคิดบ่ออกช่วงใหม่ใหม่
อ๋อฝันแต่ลืม
แต่ลืมแต่ว่าบัดนี้คันอยู่ไปอยู่ไปมันสิปึ๊บมาเลยเดะคิดว่าเห็นโลดจั่งซี้แหม
อืม กะยังจำได้บ่ชัดเจน
จำได้บ่ได้ชัดเจนอยู่แต่ว่าก็ว่ามันฝันดีอยู่
ค่ะ แต่หูว่าฝันดี
แม่น
แสดงว่าคุณพ่อให้มื้อนี้ให้ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ มันใจล่างอย่างเดียวบ่พ่อ
แม่น
ครับ
อ๋อมื้อนี้มันใจล่าง
อืมครับ
เอาเอาลางแหม
งวดที่แล้วมันใจบน
แม่น
ก็พอดีเนาะครับเนาะไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ
ครับ
งวดนี้มั่นใจล่างแม่นแม่นบ่ค่ะ
แม่น
อ๋ออ่ะเดี๋ยวดูกันนะคะ ว่างวดนี้นะคะ คุณพ่อจะให้ตัวไหนนะคะ แต่ที่แน่ๆนี่สิมีเด็กวิ่งตัวใดพ่อ
เลขมัน เพราะว่ามัน เอา 8 6
ฮะ
68 นี่แหม
หกแปดแปดหก
แม่น
หกห้าก็หกห้าก็มาแล้ว
แล้วก็ แล้วก็ไอ้ 29
ค่ะ
มันมีอยู่สามคู่ 29 69
ครับ ได้ก่อนครับ
เนี่ยก็หกเก้า
69 29 แล้วก็ 68
หกเก้าสองเก้า
ครับ
หกแปด
เท่านั้นล่ะ.
ท้อนี่
เอาสามคู่นี่ล่ะ
เอาแค่สามคู่แขนแขนๆนี่บ่พอ
ครับ
ปาด
แต่ว่าคุณพ่อฟันล่างอย่างเดียวเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น
อันนี้จะเน้นล่างอย่างเดียว
เน้นล่างแล้วก็เราลอตเตอรี่ก่อน
ครับ
ให้
ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เนาะครับเนาะ
แต่ว่า
ให้ไปหยิบไปจับไว้นะคะท่านผู้ชม
ไอ้ แปดแปดหกนี่หกแปดนี่
ฮะ
ก็มั่นใจหลายกว่าล่าง
เอาตัวใดก็พอ
แปดหกหกแปด
แปดหกหกแปด
ครับ
เดี๋ยวสิได้วงกลมให้ทาง FC นะครับ
แปดหกหกแปดนี่มันใจไร้กว่าแสดงว่าให้วงกลมตัวนี้ไว้
แม่น
ก็คือเน้นล่าง
แล้วก็สองตัวนั่นก็ทิ่มบ่ได้เด้หกหกเก้ากับสองเก้า
หกเก้ากับสองเก้าห้ามทิ้ง
ครับ
แม่น
ค่ะ
ก็กระเด็นถึงสามตัวนั่นล่ะ
ก็คือสามตัวนี้บ่ให้พลาดจักตัว
แม่น
ให้เอาเบิดซุตัวแต่ก็อย่าลืมไปกลับสิบ่ค่ะ
ครับ
นะคะ จะประมาณนี้นะคะ ตัวเลขของคุณพ่อ เอ่องวดนี้คุณพ่อหายบ่หลาย
แต่พ่อสงสัยอันเก้าหกหกเก้านี่ มันสิอยู่บน
ครับ
แต่ว่าสองเก้ากับหกแปดกับแปดหกนี่คิดว่าสิอยู่ล่าง
อ๋ออยู่บนก็ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็
อ๋อ
เออ เพราะส่วนมากหกเก้ากับหกมันสิบ่ใครลงล่างนะ
อ่า ค่ะ
แต่สองเก้ากับแปดหกนี่มัน มันสิลงล่างได้
ตัวนี้มันสิอั้นอยู่บ่ฮะหกเก้านี่
พ่อเบิ่งมัน
ส่วนมากเลขอิหยังก็ได้ถ้ามันติดเก่าแล้วมันมักอั้นเถอะเดะ
เบิ่งอั่น แม่น
เนาะ
ให้ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้นะครับ
แต่หก แต่หกหางหนึ่งเขาก็ว่าบ่อั้นเด้
อา ผู้ใดหยิบทันก็ทันเด้องานนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ครับ
ให้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนเลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านไหนที่เข้ามาไปหยิบจับไว้ก่อนนะคะ พ่อบอกเมื่อกี้นี่มีสามคู่แค่นั้น
เอาสามคู่ให้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไปก่อน
หกเก้า
หกเก้าเก้าหกหกแปดแปดหกเก้าสองสองเก้า
ค่ะหกแปดกับสองเก้านี่ มันจะเป็นล่าง แต่หกเก้านี่ ไปบนล่างได้ แต่เน้นบนใช่ไหม
ครับ ครับ
จะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม
อืมครับ
แปดหกกับสองเก้านี่พ่อมั่นใจว่าสิล่าง
หืม
แปดแปดหกหกแปดกับสองเก้าคือว่าจะเป็นล่าง
มาลางแน่นอนบ่ครับ ครับ
ถ้า
ค่ะ
ถ้ามันเป็นมันก็เป็นแบบว่าถ้าสองเก้าก็สิสองเก้าเลยเดะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าแปดอันหกแปดนี่ยังสงสัยอยู่ว่ามันสิกลับตัวอยู่
ค่ะ
มันอย่าอาจจะขึ้นตั้งครึ่งสิบ่ครับ
แม่น
อื
เขาสั่นก็ให้ FC กันไว้เบิดติพ่อ
กันไว้กันไว้น่ะ
ค่ะ
คือคือหกคือกัน มันมันมักจะเป็นเก้า
อืม
นี่ตัวนี้มันเป็นได้อีหลีเดะ
พ่อตามสถิติอันนี้ของพ่อเป็นสูตรใหม่หรือสูตรเก่าพ่อ
ตัวนี้มันจะสูตรสูตรว่าหนึ่งแหล้ว
โอ้บ่
สูตรว่าหนึ่งเลย
อ๋อ ตามแต่ก่อนน่ะเอ่อเพเลขของพ่อที่เป็นไอ้สูตรคิดคำนวณก็เคยเข้าดีอยู่เด้พี่น้องนะคะเพิ่งมาหลุดช่วงเมื่อกี้นี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะคะบัดนี้เพิ่นก็
มันนั่นงวดก่อนก็ให้ไป
ค่ะ
มันให้ไป27เนาะ
ค่ะ
ไป37มันก็มันแต้มหนึ่งไปจั่งซี้แหม
หลุดแต้มหนึ่ง FC โทรมาเอาหลุดแต้มหนึ่งนะคะ พี่น้อง
แต่ว่า29นี่มันสิลบล้อลบล้อมาหลายเที่ยแล้วมันน่ะปิ้นจะเป็น6เป็น6
มันเป็นหกบ่บัดนี้
จะปิ้นจะเป็น6งวดนี้ต้องมาเต็มๆแล้วกันมา
งวด งวดนี้มันจะปีนบ่พ่อ
คือว่าสิบ่ปิ้นดอก
อ๋อ งวดนี้บ่ปีนแม่นบ่
แม่นคันเก้าก็คือเก้าหั้นเลยอยู่
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวรอดูตัวเลขของคุณพ่อนะคะ
อัน อันนี้อีหลีก็มีมี8กับ6นั่นล่ะ
หืม
ถ้าเจียมัน6มันปิ้นเป็นเก้านี่ล่ะตัวนี้ล่ะพ่อคิด
อ๋อหาลังเทือก็คือจะมีแปดกับหก
เออ8กับ6เนี่ย ตัวนี้
จะเป็นตัวเด่นบ่
มันเป็นตัวเด่นแต่ว่าบางทีค่ามันค่ามันปิ้นหัวเท่านั้นเพราะย้านมันเป็น
อ๋อ อย่าลืม
เออ
แปดเก้า
เอาแบบว่า
แบบว่ากันไว้แน่บุญธรรมเพิ่นว่าเอาแปดเก้ากันการขีดเส้นใต้เอาไว้
หืม
กันกันแต่ 8 9 กันไว้
เขียนเขียนใส่นี่ แปดเก้าแล้วก็ขีดเส้นใต้เอาไว้แน่
อ๋อ กันแปดเก้าอ่ะ
แมนอย่าคือเมื่อกี้นี่มันหาหกหาเก้านั่นแหม
นี่ล่ะกันแต่ตัวนี้
อ่า
เออ
ขีดเส้นใต้ไว้นำค่ะไปเอาให้เพิ่นก่อนก็ได้พอเพิ่นอันนั้นแล้วบ่
เพิ่นมาอั่นซื้อนำ
ไปเอาห้ามให้เพิ่นก่อน
งานมาจากทางไกลแล้วผมจะมาแวะถามพ่อเผื่อมันตัวใหญ่ <laughs> อ่ะสำหรับแนวทางนะครับ ของคุณพ่ออุดมนะครับ แต่ว่าชุดนี้คุณพ่อเน้นๆล่างอย่างเดียวนะครับ
เออ
ขาไปก็คือเป็นหกเก้าเก้าหกนะครับ จะไปทางบนนะครับสำหรับหกแปดแปดหกและสองเก้าเก้าสองนี่คุณพ่อมั่นใจว่ามันจะลงรางนะครับ รัฐบาลไทยของคุณพ่ออุดมนะครับ
2992นี่ มันมันสิมาอีกแล้วคันคันหนีจากงวดนี้แล้ว
ครับ ครับ
มันสิเป็นตัวใหม่เลยล่ะ
ครับ
ค่ะ
ของมากวันนี้แมันบ่พอ
แม่นมันมันมาอยู่นำกันรอใกล้กันแล้วมัน6
อืม
2 6หยังนี่มัน
ครับ
มันสิเป็นจั่งซี้ล่ะ
พ่อมั่นใจว่าจะมาเนาะ
แม่น
กับหกแปดแปดหกเก้าสองสองเก้า
เออ นี่แหละ
ให้ฝ่าเอาไปหยิบลอตเตอรี่ไปเด้อครับเด้อ
ของ
ครับหกแปดแปดหกนะครับ
ของคูณ ครับตัวนี้
รัฐบาลไทยนะครับ ในงวดวันที่แอดมินเขียนผิดนะครับ
หืม
มาพ่อเปลี่ยนวันที่นะครับ
เขียนผิดอีกแล้ว โอ้ย พี่น้อง
เอ้ยวันที่สิบหกนะครับ
เอาเลขหกเติมเข้าไปบ่แม่นวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเข้าแล้ววันนี้สิบ
อ้าว วันที่หนึ่งเขาแล้ว วันที่สิบหก
สิบหกก็ให้เข้าเด้อ
อ่ะโอ้
เนาะค่ะ อ่ะโอเค ใครเข้ามา
อ่ะสิบหกตุลานะครับ
แคปหน้าจอได้เลยนะคะท่านผู้ชมภาพชัดเสียงชัด คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ
แต่ว่าพ่อเห็นเขียนข่าวรถใหม่ไฟไหม้
ครับ
อ้าวของจังหวัดอุทัยบ่
ครับ
ค่ะ
เห็นบ่ปีนั้นก็ได้
แต่สิตนเนาะ
อุทัยสวรรค์
เป็นยังไงครับ
อุทัยสวรรค์มันเป็นหยังอุทัยเอา
มันเป็นอีหยังเนาะ
อุทัยสวรรค์เห็นบ่ปีนั้นเขายิงตายเด็กน้อยตายอนุบาลตาย
โอ้
แมน
ครับ
อันนี้ก็อุทัยคือกัน
คือแต่ที่ตนเพิ่นแท้พ่อเว้าข่าวนี่ละสลดอีหลี
มันเป็นหยังล่ะอุทัยอะ
ครับ
มัน
อ่ะกับแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตนะครับ และครอบครัวนะครับ
จังหวัดอุทัยอันนี้ อุทัยสวรรค์น่ะ
ทะเบียนรถอีหยังเกาะสองสามบ่ฮึอีหยัง
ครับ
ศูนย์
ไม่ใช่เสียชีวิต
ศูนย์สี่ศูนย์สี่สอง
โอ้อันอายุสองสาม
คนก็ตายสองสาม
ผู้เสียชีวิต 23 คน
ยี่สิบสามคนเนาะแต่ที่ตนไหม
รถก็สองสาม
เอารถกับสองสามบ่แม่นบ่พ่อ
รถก็สองสาม
นั่นเห็นบ่ล่ะเออจังว่า
ฮะ เอาเอาไว้พิจารณาไปด้วยครับเดี๋ยว
รถก็สองสาม ถ้าแม่น งวดวันหนึ่งที่พ่อให้เน้นๆสองสามบ่
อืม
ครับพวกเนี่ยมันอาจจะตามหมดดีวะ
บ่ได้หยังแต่ว่าจักอันนี้จัก
ครับ คอยว่ากันมาสรุปพงสุดท้ายเนาะพอเนาะ
ไม่เพราะว่า เพราะว่าคนยังหวนดีพี่พออยู่
ครับ
มันอาจสิบ่ทันออก
อ่ะก่อนจะลงคลิปนี้นะครับ
มาดูกันชัดๆอีกรอบหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
จะให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าคุณพ่อก็สีเข่าอยู่นะครับ คุณพ่อก็ยากยากนะครับ
มาดูชัดๆอีกรอบหนึ่งนะคะ
คุณพ่อเพิ่นก็เลยเสียสละมาให้แนวทางนะครับ กับทาง FC นะครับอ่ะแคปหน้าจอ 6996 6886 และ 2992 นะครับ ตัวกันอีกตัวหนึ่งอย่าลืมด้วยครับเลย89 นะครับอ่ะขอบคุณหลายๆพ่อ พ่อก็อยากสีทั้งสีขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณครับพ่อ
ขอบคุณค่ะ
เออ FC ไปหาซื้อ
อ่าใครเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะใคร
ครับลอตเตอรี่เนาะพ่อเนาะ
ลอตเตอรี่ไว้
ยังไม่
ครับ เลขท้ายรางวัลสองตัวนะครับ
มีของดีนะคะมีของดีมาฝาก
สองเก้านั่นล่ะ
ครับ
FC นะคะ เป็นของดีของหลวงปู่ศิลานะคะใครสนใจ
เน้นเน้นล่างน่ะสองเก้า
เน้นล่างพ่อบอกนะครับสองเก้าเก้าสอง
ทักแชท add ไลน์นะคะ ก็ขอให้ FC มีดวง
สองเก้า
ขอบคุณไลค์ขอบคุณแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ
มีโชคค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจากที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ อ่าสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ